ดีแน่นอนเลี้ยงควายดีแน่นอนดีแน่
อืม อืม
คือจากชีวิตที่แบบย่ำแย่เต็มทีอ่ะ
ค่ะ
ไม่มีอะไรเลยนะไม่มีอะไรเลยจนทุกวันเนี้ย
อืม มีทุกอย่างแล้ว
ก็ ประสบความสำเร็จแล้ว
ในการเลี้ยงควายไม่กี่ปี
ในการเลี้ยงควาย
10 ปี
10 ปี
10 ปี
เลี้ยงควายสวยงามมาเนี่ย
อืม
สำเร็จหมด เนี่ยสร้างเนี่ยทั้งนั้นเลยเงินควายทั้งนั้นบ้าน2 ล้านกว่าบาท
อืม ก็คือเงินจากเงินควาย
เงินจากเงินควายทั้งนั้นก็เลยตั้งชื่อบ้านควายงาม
อ๋ออ๋ออันนี้คือเป็นสาเหตุนะคะที่เลยตั้งชื่อว่าเป็นบ้านควายงามเพราะว่า
จ้ะ เป็นบ้านควายงาม
ควายแสดงว่าควายของพี่นี่ให้คุณมากเลยคือแบบว่ามีทุกอย่างก็เพราะควาย
ควายจ้ะให้คุณ ควายทั้งงานเลยเนี่ย
ป้าแจ้วคะตัวนี้ก็คือเป็นแม่สวย
จ้ะแม่สวยจ้ะ
ป้าแจ้วได้มาจากที่ไหนคะตัวนี้
อันนี้ซื้อของว่าลองมาจ้ะ
อ๋อก็คือส่วนมากควายข้อนี้ก็จะของท่านรองอะไรอย่างเงี้ยผ่านท่านรองมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
จ้ะ จ้ะของท่านรอง จ้ะ
อืมก็ส่วนมากก็จะเป็นควายอุทัยควายพื้นที่สิคะ
ท่านรอง จ้ะควายอุทัยควายพื้นที่เนี่ยจ้ะ
อืมแม่อย่างแม่สวยอย่างเงี้ยค่ะป้าคือแม่สวยนี่คือเรามองว่าเขาจ่ายลูกดีอย่างใช่ไหมคะหรือว่า
ก็พอดีว่าเชื่อใจท่านรองท่านนะจ๊ะท่านบอกว่าดีก็คือว่าดีอะไรเงี้ย
อื ม ดีเราก็ เราก็เนาะเราก็ต้องตามกูรูเนาะแล้วอย่างเงี้ยคือเราต้องตามกูรูกูรูบอกยังไงเราก็ต้องอย่างนั้นนะเพราะว่าประสบการณ์ในการเลี้ยงควายของเราแล้วก็
จ้ะ อ่า ก็
การมองแบบว่ามองลักษณะของควายอะไรเงี้ยเรายังมองไม่เก่งถึงขั้นเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาศัยท่านเป็นแบบว่าเป็นปรมาจารย์ให้หน่อยเนาะอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ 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 อืม ใช่
อ๋อก็คือส่วนมากคือท่านรองก็จะหามาให้ป้าแจ้วเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ จ้ะ
แล้วป้าแจ้วก็จะเลี้ยงอย่างเงี้ยแล้วก็เวลาออกลูกมาอย่างเงี้ยคือก็จะจำหน่ายออกไปเหรอคะป้าอย่างแม่สวยอย่างเงี้ยค่ะคือเขาจ่ายลูก
จ้ะ
ออกมาดีไหมคะหรือว่า
คืออันนี้เขาอยู่เมืองชนน่ะไม่เจอพ่อดี
อืม
จ้ะ ยังไม่เจอพ่อดีแต่เขาบอกว่าท่านรองท่านบอกว่า เดี๋ยวมาใส่เจ้าเงิน
เงินอุทัย
อุทัย
อ๋อเงินอุทัยก็ตัวใหญ่เนาะ
เงินอุทัยก็มันก็จะดีลูกมาดีเพราะว่าลูกก็ต้นกล้ามก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม อืมอืม
เนาะ หลานในปานสุรินทร์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืมอืม
แต่ว่าถ้าเจอพ่อดีๆ ดี
อืม เดี๋ยวแสดงว่าท่านรองนี่คือมองเห็นแล้วสิคะว่า
จ้ะ
อย่างควายตัวเนี้ยแม่สวยเนี้ยคือเราจะใส่ลูกตัวไหนลงไปในท้องของเขาอะไรอย่างเงี้ยว่าถึงจะส่งลูกออกมาที่ดีได้สมบูรณ์ได้อะไรอย่างเงี้ยอ๋อก็คือท่านรองมองเห็นแล้วว่าอย่างแม่สวยเงี้ยคือเดี๋ยวใส่เจ้าเงินอุทัย
จ้ะ นั่นแหละนั่นแหละจ้ะ เจ้าเงินอุทัย
ไปอะไรเงี้ยอันนี้ได้มีการใส่ไปหรือยังคะป้า
ยังจ้ะยังถ้าเป็นสัตว์มาจุ๊บก็ผสมได้เลย
แล้วอย่างเงี้ยมีการจำหน่ายไหมคะคือเราจำหน่ายน้ำเชื้อไหมคะป้า
มีของท่านรองเขาท่านจำหน่าย
อ๋อจำหน่าย
มีเจ้าเงินเจ้าเงินเขาจำหน่าย
อ๋อโดสเท่าไหร่อะคะป้า
อ๋อเขาขาย โหลละ 4,500
อืมอ๋อขายเป็นโหล
4,500จ้ะ
อื
ถ้าโดสแล้วก็500โดสละ 500
ม อืม ถือว่าราคาค่อนข้างที่จะ
ราคา ไม
ไปไว่
แพงไม่แพงจ้ะ
ใช่ ไปได้คือแบบว่าชาวบ้านจับต้องได้อะไรอย่างเงี้ยและส่วนมากคนอุทัยนี่คือเขา
จ้ะ จ้ะ ไม่แพง
อยากได้พ่อพันธุ์พวกเงินอุทัยนี่มาผสมกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ
ค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะ
เพราะว่าหนูจากที่หนูเคยแบบว่าไปถ่ายแบบว่า ข้ออื่นๆอย่างเงี้ยเขาก็มีการพูดถึงเจ้าเงินอุทัยเขาอยากได้ใส่เจ้าเงินอุทัยบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือเพื่อที่จะได้โครงสร้างที่ใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะใส่ เขาให้ลูกดีจ้ะเจ้าเงินอุทัยลูกดี
อืม อ๋อ ให้ลูกดีด้วยแล้วโครงสร้างเขาก็ดีนะหนูมอง
จ้ะให้ โครงสร้างดีให้ลูกดี
อืม ตัวนี้คือเพิ่งมาอยู่นี่คือค่อนข้างยังไม่เชื่องใช่ไหมคะป้า
อย่างเพราะว่าอันนี้จะห่วงลูกด้วย
อ๋อยังผิดกลิ่นอยู่นะคะ อืมอันนี้ลูกติดมาใช่ไหมคะ
ห่วงลูก อันนี้เพิ่งมาคลอดที่เนี่ยจ้ะ
แต่ติดในท้องของเขามา
จ้ะ ในท้องเขามา
อันนี้เป็นลูกของ
ลูกต้นกล้าหลานในปานสุรินทร์
ต้นกล้า อ๋อ
จ้ะ
อย่างนี้เท่ากับว่าป้าแจ๋วนี่คือ two in one
จ้ะ
คือได้ลูกติดมาด้วยเพศผู้เพศเมียคะเนี่ยลูก
อันนี้ตัวเมียจ้ะ
โอ้ได้กำไรอีกแล้วว่าโอ้ย
อันนี้ตัวเมียจ้ะ
อืมอย่างนี้ถ้าโตขึ้นอย่างนี้เราก็จะปล่อยออกเงี้ยอย่างนี้เปิดราคาประมาณเท่าไหร่อะคะป้า
ตัวเมีย จ้ะ ก็ต้องดูก่อนดูตอนหย่านม
ดูไปอีกประมาณ7 เดือน
จ้ะ
อื
ต้องดูตอนหย่านมก่อน
ม แต่ถ้าไปโซเชียลอีกแบบนึงคือบาง
มัน ไม่แน่นอนไง ซื้อทางโซเชียลแล้วผิดหวังกันเยอะ
อืม ใช่ใช่เพราะว่าส่วนมากก็คือจะหลงแบบคำบรรยายอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
ผิดหวัง อะไรต่ออะไรทุกอย่าง
ลักษณะทุกอย่างเหมือนกัน
ก็คือฉันไม่เล่นโซเชียลแต่ว่ามาดูตัวจริงเลย
อืม
คือยังไงก็ว่ากันไปราคาอะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะ
ถูกแพงอะไรก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่ง
อื มแล้วตัวนี้คือนี่ จากที่ป้าเจ้าเคยบอกว่าสามตัวเพิ่งได้มาใหม่นี่ก็คือราคาค่อนข้างเกือบล้านแล้ว
เกือบล้าน
ครึ่งล้านแล้วก็ประมาณ500,000กว่าบาทนะคะคือสามตัวแต่หนูมองว่าสามตัวประมาณ500,000กว่าบาทแต่หนูว่าคือหนึ่งเขามีลูกส่งลูกดีอะไรดีอย่างเงี้ยหนูมองว่ามันก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วนะ
<laughs> ครึ่งล้านแล้ว 500,000 กว่าบาท กำไร
เพราะว่าปีหน้าอย่างเงี้ยเขาก็ให้ลูกเราแล้วอย่างน้อยอะลูกออกมาได้ตั้งประมาณ300,000เนี่ยก็ถือว่าสามตัว
ให้ลูกให้ลูก
โอ้ยหนูก็มองเห็นกำไรประมาณคร่าวๆตีซะว่า200,000 300,000หนูก็มองเห็นโอ้ยกำไรนี่ก็คือ4-5 แสนแล้วอะไรเงี้ยโอ้เห็นไห้ม
จ้ะ ได กำไรได้จ้ะ
เนาะได้เนาะได้อยู่แล้วล่ะหนูมองแค่คิดแบบว่าราคาต่ำๆนะคะเนี่ยเพราะว่าเขาได้
จ้ะ
พ่อพันธุ์ที่ดีแล้วก็แม่เขาก็ไม่ใช่ขี้ริ้วขี้เหร่แม่เขาก็แบบว่า
จ้ะ แม่เขาก็ใช้ได้จ้ะ
ใช้ได้แล้วหนูถือว่าดีแล้วแหมระดับสายตาของท่านผู้กำกับ
จ้ะ เขาก็ดูให้ไงคือว่าตัวไหนดีไม่ดีอะไรเงี้ยนะ
ดีค่ะ
จ้ะ
หนูมองว่าป้าแจ้วถือว่าโชคดีมากเลยอ่ะ คือแบบว่าอยู่รอบด้านคือกับมีแบบว่าผู้รู้รอบด้านเลยอ่ะเรื่องควายอ่ะคือผู้รู้รอบด้านเลยสามารถแบบมองลักษณะควายชัดที่ชัดเจนออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะป้า
จ้ะ
อืมป้าก็
ก็ได้เขานี่เนี่ย
อืม
แนะนำมาอะไรมาเลี้ยงมาก็ล้มลุกคลุกคลานกันมากว่าจะมาตั้งตัวได้ก็ นั่นอยู่
หนูมองว่าหนึ่งการที่มาซื้อควายของป้าแจ๋วว่าหนึ่งได้คือลักษณะสายพันธุ์ที่ชัดเจนคือแบบว่าอย่างสายพันธุ์อุทัยก็อุทัยเลยอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีการแบบว่ามาอยู่อุทัย3-4
จ้ะ จ้ะ
วันแล้วไปนู่นไปนี่ก็บอกว่าเป็นสายพันธุ์เพราะว่าควายสายพันธุ์อุทัยนี่คือแบบว่าคนค่อนข้างที่จะนิยมเก่งมากเลยอะค่ะป้า
ก็ดี
โซเชียลไม่เล่นแต่ราคาควายสุดยอดนับถือเลยอะค่ะแบบว่าโหยอย่างนี้ก็มีคนมาดูเรื่อยๆเหรอคะป้า
ก็มีมาเรื่อยๆจ้ะ
อ๋อก็คือจะมีการโทรมาก่อนหรือว่า
เขาก็บางทีเขาก็มาเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยเขาก็จะมาดูมาอะไรว่า มีควายคลอดหรือยังมีที่ตัวโตที่ตัวจะซื้อได้ไหมอะไรเงี้ยเนาะ
อืมส่วนมากนี่ที่เขามาดูนี่ก็คือจะมาดูลูกควาย
ลูกควาย
แต่แม่พันธุ์นี่เขาจะไม่ขอซื้ออะไรอย่างเงี้ย
ขอซื้อไป
อ๋อ
ขายไป3แม่แล้วเนี่ยแม่พันธุ์
อ๋อเหรอคะมีการมาขอซื้อแม่อีกโอ้ย
ซื้อแม่ก็เนี่ยขายเข็นไปเมื่อวานซื้อนี่ตัวใหญ่เท่านี้เนี่ยใกล้คลอดเหมือนกัน
อืม บ้านควายงามของป้าแจวนี่คือแบบว่าอาจจะมีการแบบว่าแบ่งขายแม่พันธุ์ด้วย
แบ่งขาย
แล้วก็ขายลูกของเขาด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยด้วยอืมแล้วลูกน้ำมาช่วยขายเปล่า
แบ่ง จ้ะ แต่แม่พันธุ์น่าจะหยุดแหละ
จะหยุดละจะไม่ปล่อยละจะไม่เปิดราคาแล้วแต่จะเปิดในราคารุ่นลูกอ๋อ
จะหยุดไม่ปล่อย ไม่ปล่อย จ้ะรุ่นลูก ที่ว่าขายแม่พันธุ์เนี่ยเพราะว่าอันนี้เขามาแค้นแล้วได้ราคาอะไร
อืมคือขอร้องอยากได้เอาไปอะไรอย่างเงี้ย
อยากได้เอาไปอยากได้แบ่งให้มั่งเฮ้ออะไรเงี้ยเนาะ
หนูมองว่าเขาคงแบบว่าเชื่อใจป้าด้วยค่ะคือแบบว่าเชื่อใจในแบบ
จ้ะ ให้ลูกดี
คือ ใช่
ให้ลูกดีแล้วเขาเห็นลูกแล้วแม่จะบิ๊กอะแม่ม่วงแม่จะบิ๊กอุทัยอะ
คือเราแบบ อ
บิ๊กอุทัยอะ
ื ม
นั่นน้องกระดังนะบิ๊กอุทัยแล้วก็
อ่า
แม่เนี้ยแม่ไฝทองนี่ก็ ที่ว่าขายลูกไป600,000
โอ้โหจะซื้อมาเท่าไหร่คะแม่ไปทอง
ซื้อมา 340,000 2ตัวแม่ลูก
ขอถาม บ้า โอ้ยได้กำไรทูอินวันอีกแล้วอ่ะโหอิจฉา
แล้วขาย
อืม
ไป2ตัวแม่ลูก
ค่ะ
1.6 ล้าน
โอ้เห็นไหมเห็นไหมใครบอกว่าเลี้ยงควายนี่คือแบบว่าสร้างความลำบากตอนนี้ไม่เลยนะคะตอนนี้คือแบบว่าจะส่งเสริมคือแบบให้เกษตรกรมีรายได้หนูมองอย่างนั้นนะ
จ้ามีรายได้ ใครมาฉันก็บอกนะบอกว่านา ก็บอกคุณทำนา100 ไร่เนี่ยคุณเลี้ยงควายแค่แม่เดียวอ่ะ1 ปีดูที่ว่าเลี้ยงควายกับทำนา100
อืม
ไร่เนี่ยอันไหนไม่ได้เงินมากกว่ากัน
อ
ทดลอืงดูก่อนสักหนึ่งแม่อะไรเงี้ยเนาะ
ม อืม
ก็แนะนำเข้าไป บอกถ้าซื้อแม่ดีๆ ซื้อแม่ดีๆเลยครั้งเดียวจบ
อืม
ถึงเราจะลงทุนหน่อยก็เนาะ
อ่า
เมื่อก่อนก็ไม่มีตังค์หรอกก็กู้ธกสอะไรเงี้ยเป็นหนี้เยอะแยะเลี้ยงควายเนื้อก็
อืม
ไม่ได้คุ้มได้อะไร ก็หันมาเลี้ยงอันเนี้ยถึงปลูกบ้านได้
อื
ถ้าลำพังทำนาก็คงปลูกบ้านไม่ได้
ม อืม
คงจะอยู่พังๆอย่างนั้นนะ
อย่างนี้ป้าแจวก็มีความรู้สึกว่าป้าแจวคือแบบว่าสามารถเอาตัวรอดได้แล้วเนาะ
เอาตัวรอด
คือแบบว่าในการเลี้ยงควาย10 กว่าปีเนี่ยคือแบบว่ามีเงินเก็บมีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่า
มี
จากเมื่อก่อนทำนาคือไม่มีรายได้คือขาดสภาพคล่องตอนนี้ก็คือแบบว่าไม่ขาดสภาพคล่องคือมีรายได้ทุกเกือบทุกเดือน
ไม่มีเลย ไม่ขาด
หรือว่าปีปีหนึ่งก็ครั้งหนึ่งแต่มันก็ได้เป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
ได้ ปีนึง ก็ได้เป็นก้อน เพราะว่าสมมติเราอย่างเราเลี้ยง 3แม่5แม่เงี้ยมันก็ได้ 5ตัวอะไรเงี้ยนะ
อืม ปีละห้าตัว
ปีละ5ตัวเราไม่ต้องขายมากแค่ตัวละ200,000เนี่ยปีนึงเราก็ได้ล้านหนึ่ง
อื ม ก็ส่วนมากก็คือให้หญ้าสดแล้วก็ฟางอัด
ให้ ยาสูบฟาง
ฟางอัดแห้ง
ฟางอัดแล้วก็ยาแห้งอะไรเงี้ย
อืมอัดก้อนฟางอัดก้อนอะไรอย่างเงี้ยอื
ฟางก้อนเนี่ย แต่อย่างอาหารเนี่ยเราก็ให้แค่ลุงแอร์ตอนเย็นอย่างเดียว
ม เอ๊ะในการลงทุนในการให้อาหารของเขาเนี่ยค่ะป้าจากฟางอัดแท่งอัดเอ้ยอัดก้อนเนี้ยคือประมาณปีหนึ่งเอาไว้ปีนึงเลยใช่ไหมคะประมาณลงทุนในครั้งเนี้ยประมาณถึงหมื่นไหมคะในการอัดฟางเนี่ยค่ะ
ก็เป็นหมื่นเหมือนกันแต่ว่าเรากินไม่หมดแล้ว
อื
ปีนึงปีละหมื่นเนี่ยนะฟางเนี่ยจะกินไม่หมด
ม อืมอืม อืม
เพราะว่าเรามีหญ้าสดเราปลูกหญ้า
อ๋ออุ้ยแม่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 
<laughs> ปลูกหญ้าไว้5 ไร่
อ๋อปลูกหญ้าพวกแพงโกล่าอะไรเงี้ยอ๋อ
ปลูกหญ้า จ้ะแพงโกล่าไว้ 5 ไร่แล้วก็เราก็พอแบบว่าถ้าอย่างสมมติฝนตกนี่เรามีหญ้าแห้งให้
อืม อืมอืม
หญ้าแพงโกล่าแห้งเนี่ยนะ
อืมอืมอืม
แล้วก็มีให้
อันนี้ก็คือนี่เป็นหญ้าแพงโกล่าทางอะไร
อันนี้แพงโกล่ากับฟาง
อ
ปนกัน
ืมถึงว่ากลิ่นหอมๆดีเหมือนกันนะหนูอยากให้ป้าแจ้วฝากแนวคิดนะคะสำหรับว่าคนที่จะมาหันเริ่มเลี้ยงควายอย่างเต๋ออย่างน้องลูกน้ำอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าวัยที่ประมาณ
จ้ะ 9
10กว่าขวบ12 13ขวบอะไรอย่างเงี้ยอยากจะมาเลี้ยงควายอยากจะมาสร้างรายได้ให้กับตัวเองเงี้ยป้าแจ้ว มีวิธีการยังไงมั่งคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็นี่ไหนก็จะแนะนำให้ ควายอะเลี้ยงเหอะอย่าไปทิ้ง นะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นอะไรเหมือน รายได้ที่แบบโอ้โห ดีมากถ้าอย่างรุ่นนี้จะเลี้ยง ก็ต้องสืบสานไปต่อจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรเงี้ยนะ
อื ม อืม
ก็ต้องแบบว่าดูแลค่อยมาดูมาอะไรมาแบบว่า
อย่างเงี้ยเก็บขี้ได้ยังเก็บมูลได้ยังเนี่ย
<laughs> อันนี้ยังไม่ไหว นะเพราะว่าแสะพั่วยังไม่ไหว
อ
ก็เดี๋ยวรือให้โตสักหน่อยหนึ่ง
ม อืม
แต่ว่าเวลาให้เขาไปไล่ไปอะไรมันจะขึ้นถนนอะไรเงี้ยได้
อืมอืม
อย่างนั้นนะ แล้วก็แบบว่า อยากให้เลี้ยงทุกคนอะอยากให้เลี้ยงควายดีกว่าไปทำอย่างอื่น
อืม
งานข้าราชการก็มันก็ไม่ดีเท่าเลี้ยงควายเชื่อไหม นะ
อืมก็
ฉันมองดูเหมือนอย่างนั้น
อืม
ว่างานข้าราชการเนี่ยบางคนเนี่ยเขาบอกว่า โอ้โหแกเลี้ยงควายอ่ะดีกว่าฉันเป็นข้าราชการเป็นครูเป็นอะไรนะตามที่โรงเรียนเนี่ย
อืม
บอกว่ารายได้แกปีนึงได้เยอะๆผมมันมีแต่หนี้กันทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
อื
ก็อยากฝากพี่น้องทุกคนน่ะ
ม อืม
อยากให้เลี้ยงควายดีกว่า
อืม
เพราะควายนี่ ถ้าเลี้ยงดีให้คุณ
อย่างเงี้ยก็คือต้องแบบปลูกฝังให้เด็กรุ่นนี้เลยอ่ะคือแบบหันมาเลี้ยงควายเลยเนี่ย
เรา ต้องปลูกป่า หันมาเลี้ยงควาย
อื
ไม่ต้องไปว่าเลี้ยงควายอายเขาอะไรเงี้ยเนาะ
ม อืม
อย่าไปคิดอย่างนั้น
อืมอืม
ควายนี่ โอ้โหทำเงินให้เราแบบ
มหาศาลได้นะถ้าเราเลี้ยงเขาดีหนูมองว่าเขาก็ให้คุณเราเหมือนกันอืม
อยู่ มหาศาล ให้คุณเรา ถ้าเราเลี้ยงถ้าเราเลี้ยงปล่อยปละละเลยคือมันก็ไม่ได้ผลที่อะไรที่ดีขึ้นมาอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
ถ้าเราเลี้ยงดูแลเขา ให้น้ำให้หญ้าเขากินอิ่มสมบูรณ์ก็เหมือนเราเนาะ
อืม
ถ้าเราไม่หิวเราก็ไม่ดิ้นรนอะไร
อืม
อย่างควายก็เหมือนกันควายเนี่ยเราสังเกตดูอะ บางครั้งถ้าฝนตกมากหญ้าแห้งหมดหรือว่าอะไรเงี้ยให้น้อยเงี้ย จะยักคอก
อืม
ถ้าวันไหนให้อิ่มฝนไม่ตกไม่อะไรเงี้ยเราไปตัดหญ้ามาได้ใช่ไหมให้อิ่มเนี่ยเงียบเหมือนไม่มีควายเลย
อืม
นอนเงียบ ทุกตัวไม่เคยที่ไอ้นี้
เนาะ เขาไม่เรียกร้องไม่อะไรเลย
ไม่อะไรเลย ดีแน่นอนเลี้ยงควายดีแน่นอน
อืม อืม
ดีแน่ คือจากชีวิตที่แบบย่ำแย่เต็มทีอ่ะ
ค่ะ
ไม่มีอะไรเลยนะ
อืม
ไม่มีอะไรเลยอ่ะจนทุกวันเนี่ย
มีทุกอย่างแล้วอืมในการเลี้ยงควายไม่กี่ปี
ก็ ประสบความสำเร็จแล้ว ในการเลี้ยงควาย
สิบปี
10 ปี
สิบปี
ที่เลี้ยงควายสวยงามมาเนี่ย
อืม
สำเร็จหมด เนี่ยสร้างเนี่ยทั้งนั้นเลยเงินควายทั้งนั้นบ้าน2 ล้านกว่าบาท
อืม ก็คือเงินจากเงินควาย
เงินจากเงินควายทั้งนั้นก็เลยตั้งชื่อบ้านควายงาม
อ๋ออ๋ออันนี้คือเป็นสาเหตุนะคะที่เลยตั้งชื่อว่าเป็นบ้านควายงามเพราะว่า
จ้ะ เป็นบ้านควายงาม
ควายแสดงว่าควายของพี่นี่ให้คุณมากเลยคือแบบว่ามีทุกอย่างกับเพาะควาย
ควายจ้ะให้ ควายทั้งงานเลยเนี่ยถ้าเราซื้อแม่ควาย
ที่ดีหน่อยปีหนึ่งก็ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
แม่ สัก 250,000 300,000เนี่ยแล้วมีลูกติดเนี่ย
อืมอืม
ลูกติดมาพอลูกโตเราขายลูกไปถอนทุนคืนมามั่งแล้วใช่ไหม
อืมใช่ใช่
แล้วก็เหลือลูกในท้องเดี๋ยวออกมา
หนูกลัวว่าเลี้ยงตัวเดียวเขาจะเหงาหงอยไหมอะ
ไม่อะ
เหรอ
คนที่อยู่สกลน่ะ เขามาซื้อนางๆนะนางๆประมาณปีกว่าๆซื้อไปตวง
อืม
ทุกวันเนี่ยก็ได้ลูก 4-5 ตัวแหละเลี้ยงตัวเดียว
อืม เขาค่อยๆสะสมแต้มไปเนาะ
เขาค่อยๆเขาก็แบบว่ามีลูกตัวเมียเขาก็ไม่ขายใช่ไหมเขาก็เก็บไว้
อ่า
แล้วก็ต่อมามีตัวผู้เขาก็ขายไป
อืมอืม
เอาใช้ถอนทุนมาแล้วนะถอนทุนแล้วแล้วก็มีมาอีก2
ค่ะ
ตัว เป็นตัวเมียก็เก็บไว้
อืม อืม
ตอนนี้ก็มี4 ตัวแล้ว
อืม
จากตัวเดียวนะจากซื้อแม่ไปตัวลูกบางมหันนี่เนี่ย
เออเออเออ
ซื้อไปตัวเดียวซื้อควายนางไป
อ่า
นั่นแหละเขาก็มานะ
จากคนที่แบบว่าเริ่มทุนน้อยๆก่อนก็ตัวเดียวก่อนเนาะอะไรเงี้ย
ทุนน้อยๆแต่ก็มาซื้อไป 4-5 ปีแล้ว
อืม
4-5 ปี 6 ปี ได้แล้วได้ลูกไป4
โอ้
ตัวแล้วโทรมาหาเลยเนี่ย บอกโหป้าให้ลูกดีจังเลยใหญ่
อืม อ๋อ โอ้
แล้วก็
ลูกของบางปะหันเหรอคะอ๋อ
แล้วก็ ลูกเขาว่าเท่าแม่เขาที่เนี่ยใหญ่
อืม
บอกใช้ได้
แล้วตอนนั้นเขามาซื้อไปเท่าไหร่อะคะ
ซื้อไป100,000 กว่าบาทเอง
อ๋อ
ตอนนั้นนะ ขาย
อืม
ก็ขายเริ่มขายมา 80,000 90,000 100,000อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
แต่ก่อนนี้เราขายควายเนื้อแค่ 20,000 30,000อะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่เต็มที่ก็ประมาณ30,000
30,000 อย่างใหญ่เลยนะ
เออ ค่ะ
30,000แล้วก็มาขายเริ่มพัฒนาก็ แสนนึงมั่ง80,000 70,000อะไรเงี้ย มัน
อืม
ก็มาเรื่อยๆแต่ละปีนะ
อืม หนูว่าป้าแจ๋วว่าโชคดีกว่าคนอื่นเยอะด้วยค่ะคือป้าแจ๋วได้อยู่กับระดับกูรูทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้โหอิจฉาตรงนี้มากเลยนะคะ
เออก็นี่แหละก็ได้นะคำแนะนำจากเขานี่เนี่ย
อืม
เขาก็แนะนำมาว่าเอออันนี้นะอันนี้นะอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
อืม
แล้วคนซื้อเขาก็มั่นใจด้วยเนาะ
เขามั่นใจ
มั่นใจหนูเองหนูก็ยังมั่นใจแบบว่าจากที่หนูไปเนี่ยหนูก็มั่นใจเออลักษณะคือการเลี้ยงควายคือแต่ละคนไม่เหมือนกันจริงๆเออไม่เหมือนกันจริงๆแล้วแต่แบบว่าทฤษฎีใครของมันคิดความคิดใครความคิดมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยความเชื่อใครความเชื่อมันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มั่นใจ อ่าไม่เหมือน อ่า ก็นั่นแหละ
อืมโอเค
ตอนนี้อย่างควายเนี่ยเราตั้งราคาเองได้ใช่ไหม
ค่ะ
อย่างเข้าเราตั้งไม่ได้
ไม่ได้เลยละอาศัยราคากลางอย่างเดียวเลย
เออ อย่างควายเนี่ยสมมติว่าเราจะเอาสัก200,000เนี่ยแม่ตัวเนี้ย
อ่า อ่า
ถ้าเขามาให้ไม่ถึงเราก็ยังไม่ขาย
อืมเราก็เก็บไว้ก่อน
เอาเก็บไว้ก่อน
เราไม่เดือดร้อน
ไม่เดือดร้อน
อ่า
เอาเก็บไว้ก่อน พอโตขึ้นอีกสักปีสัก2 ปีอะไรเงี้ยนะ
อืม
สักปีหรือ2 ปีเนี่ย มันก็จะได้เพิ่มขึ้นไปอีก
ใช่ใช่เนาะเพราะว่าเรามองเห็นโครงสร้างของเขาชัดเจนขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
นอก อ่า ตอนนี้บางทีถ้าเขาต่อสัก 5,000 10,000อะไรเงี้ยบางทีขอร้องขออะไรเงี้ยเราก็ให้เออเราก็ให้เขาไปแบ่งกันไป
หยวนหยวนได้อ่าเนาะ แล้วแต่นะใช่ค่ะเหมือนแบ่งแบบว่าช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างน้อยวงการควายมันก็
แบ่งกันไปเออแบ่งกันไป อ่า
ค่อนข้างที่จะแบบแคบเหมือนกันนะคือส่วนมากที่คนจะหันมาเลี้ยงควายงามกันอย่างเงี้ยคือแบบว่า
อืม
เลี้ยงควายงามกันเยอะแต่มันก็เจอกันได้รอบๆอะไรเงี้ยคือแบบว่าปากต่อปากนะเอาลองไปข้องนี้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 หนูว่า
เจอ นั่นแหละ อ่า ลองดู
มันก็วงโคจรมาพบกันอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
ก็นั่นแหละก็เลยบอกว่า อ่าแล้วบางทีเขาโทรมาบอกป้าจะเปิดเท่าไหร่ตัวนี้เราบอกไว้เท่านี้
อืม
เราบอกไว้เท่านี้ เขาบอกว่า ลดได้ไหม มาคุยก่อนแล้วมาดูของก่อน
อืมอืมอืม
นะมาดูของก่อนแล้วก็ค่อยมาคุยกันราคา
อืม
นะมากันให้เห็นต่อหน้าอย่างเงี้ย
อืม
คุยกันต่อหน้าอย่างเงี้ยไม่ต้องแบบ
ต่อไม่ต่อก็เห็นต่อหน้าเลยตกลงไม่ตกลงเราก็
เห็นต่อหน้าเลยว่าเออ อ่า
ตัดสินใจได้เลย
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่อันนี้คือข้อดีนะคะในการที่จะมาเห็นโดยด้วยตาของเราเองอะไรเงี้ย
อ่า จ้ะ จ้ะ คือ
สัมผัสได้
ไม่ต้องบอกว่าถ่ายรูปให้ดูหน่อยบอกรูปไม่แน่นอนหรอกมาดูเองเถอะ
อืมอืมใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวหาว่าเรายัดไส้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่า
เออเออ บอกมาดูเลยว่ามันเป็นลูกตัวไหนแน่อะไรเงี้ยเพราะว่าที่นี่จะไม่โกหก
อืมอืม อืม
คือว่าลูกตัวไหนก็คือตัวนั้น
ด้านหลังของคุณแม่นะคะก็จะเป็นแม่ซับใช่ไหมคะป้าเจ้า
จ้าแม่มีทรัพย์จ้ะ
แม่ซับนี่คือได้มาจากที่ไหนเอ่ย
อันนี้ได้มาจาก ควายเก่าของวินัยเขาขายให้คนหนองฉางไป
อืม แล้วก็ขายกลับคืนมา
หนองฉางเขาก็ขายให้ โคราชยาวไปแล้วก็โคราชยาวขายให้เสี่ยเฮงมา
อืมขายเป็นทอดๆมาแล้วป้าจะไปได้
เสี่ยเฮงก็จ้ะ เสี่ยเฮงก็เขาชวนแลก
อ๋อ
แม่ควายที่นี่มีตวงนะแม่แสน
อืม
ก็ให้ลูกดีเขาเสี่ยแคทซื้อลูกไป
อื ม อ
แล้วก็เสี่ยืเฮงเขาซื้อต่อเสี่ยแคท
ม อืม
แล้วก็เขาบอกว่า ขอเอาแม่ไปนั่นลูกหน่อยไปดูลูกหน่อยอะไรเงี้ยไปคุมลูก
อ
เพราะว่าลูกเพิ่งหืย่านมอะไรเงี้ยเนาะเขาก็ขอไปคุม
ม ค่ะ
ก็ให้ไปเลยพอดีเขาเห็นอันนั้นว่าให้ลูกดีเขาก็ชวนแลก
อื ม อืม
ก็เลยก็บอกว่า ก็นี่แหละ
ก็คือแรกเอาตัวนี้มาแม่สักโหตัวนี้ก็สวยนะคะ
แลกเอาตัวนี้มา สวย
อืม
แล้วแรกก็พอดี ก็ท่านร้องอีกแหละแกบอกว่ามันเป็นลูกไอ้ปานสุรินทร์
อืม
ตัวนี้เป็นลูกไอ้ปานสุรินทร์แม่มีทรัพย์ในลูกไอ้ปานสุรินทร์ท่านรองก็บอกว่าพี่
อืม
ถ้าเขาชวนแลกพี่เอาตัวนี้เลยถ้าพี่ไม่แลกเดี๋ยวผมไปซื้อ
อืม อืม
เขาก็บอกงั้น เลยก็บอกอ่ะทีนี้ก็เสียเฮงก็โทรมาขยันขยอใหญ่
ขอแรก
ขอแลกให้มา
อืม
3ตัวแม่ลูก
อืม
แล้วก็เอาของฉันไปตัวหนึ่ง
อืม
ตัวเดียวนะ
สามตัวกับหนึ่งตัวมากำไรเห็นตั้งแต่ตอนนี้เลยอะค่ะป้า
3 ตัวก็หนึ่ง แล้วก็ท้องมา
อืม โอ้
อีก ก็เลยเอามาก็ขายลูกตัวพี่ไป
อืม อืม อืม
แล้วก็ขายไอ้ลูกยานมไอ้ลูกตัวติดมายานมก็ขายไป
อืมอันนี้คือเขาเพิ่งคลอดลูกหรือว่าท้องอยู่คะเนี่ย
แล้วก็ อันนี้คลอดนะเพิ่งคลอดได้2 เดือน
ท้องอู้
ยังไม่ถึง 2 เดือนดีเลยประมาณเดือนครึ่งลูกเบิ่มพันล้านอันนี้ลูกเบิ่มพัน้ล้าน
ตัวเขาใหญ่อะค่ะ โอ อันนี้มีคนจองยังคะเนี่ย
อันนี้เขาก็จะจองแต่ว่ายังไม่ให้จอง
น้องต้องรอหย่านมก่อนเนาะ
<laughs> รอยานมก่อน
อืมแล้วอันนี้คือเราผสมพันธุ์ได้หรือยังคะ
จ้ะ ยังไม่เป็นสัตว์
อ๋อยังไม่เป็นสัตว์
ยัง
อื
เดี๋ยว
ม
ถ้าได้2 เดือนน่าจะเป็น
อืม
อันนี้ยังไม่ได้2 เดือน
แต่หนูมองเขาสวยมากเลยดูลักษณะการยืนของเขาแบบว่าโอ้โห
<laughs> นี่สวย
อันนี้เคยคิดที่จะเอาประกวดไหมคะป้า
ไม่ได้คิดไปประกวดหรอกเพราะว่าเขาไม่สวย
อ๋อแต่หนูมองแค่ลำตัวสวย
จ้ะ ลำตัวสวยแต่เขาเนี่ยลูกเขาแต่ละตัวไม่เคยติดสักตัวเดียว
อืม
ใส่เจ้าเงินใส่เจ้าพายุแล้วใส่เจ้าเบิ้มพันล้านเนี่ย
ก็คือจะติดทางพ่อ
ติดทั้งพ่อหมด
อ๋อ
ไม่มีมาติดทั้งแม่เลย
อืมแต่แม่เขาได้ความยาวความใหญ่นะคะ
ความยาว
อืม
ลูกเขาตัวที่ขายไปก็ยาวนั่นก็ยาวสวย
อืม
อันนั้นก็สวย
หนูก็ชอบนะถ้าไม่มองเขาไม่มองอะไรตัวนี้หนูยังชอบเลยอ่ะตัวนี้นี่โห
แต่ถ้าลองขึ้นว่าบอกเขาไม่ต้องสำคัญ
ใช่สำคัญที่การส่งลูก
สำคัญที่การส่งลูกแล้วก็ลำตั
ค่ะ
วแข้งขาอะไรเงี้ยนะ
ใช่ใช่
อันนี้สำคัญกว่า
ใช่ค่ะคือการให้ลูกมาบางทีอะไรดีทุกอย่างแต่ไม่มีส่งไม่ส่งลูกไม่อะไรคือไม่ให้ลูกอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ ให้ลูกไม่ดี
ลูกไม่ดี
2 ปีให้ครั้งตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ บางตัวนะแม่ใหญ่มากเลยแต่ให้ลูกตัวน้อยเดียว
ใช่ใช่หนูมองว่าการดูลักษณะการให้ลูกการจ่ายลูกของเขาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ อันนี้ให้ลูกดีมากเลย
อื
ให้ลูกดี
ม
ก็มีคนอยากจะซื้อแม่แต่ก็ว่ายังไม่ขาย
โอ้หนูยังชอบเลยอ่ะหนูว่า
แต่จะหยุด จะยุติก่อนหยุดแค่นี้
ใช่หนูมองดูว่าดูลักษณะเขาดูการท่าอะไรของเขานี่คือแบบว่าสวยอะแต่คุณแม่อยากจับมากนะคะแต่ไม่กล้าจับเหมือนกัน <laughs> กลัวกลัวผิดกินเลย
แม่เขาก็ห่วงลูกเขาห่วงลูกื
อ ม
แต่ธรรมดาไม่เป็นไรเลยเนี่ยไม่เป็นไร
อืม
ไม่เป็นไร
เนาะ
แต่ว่า
อะไรลูกน้ำจับสิ sample
ถ้าเกิดว่า คนเยอะๆอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเขาไม่เคยเนาะ
อืมอืม
ไม่เคยเห็นคนเยอะๆอะไรเงี้ย
อืม
คนมาแต่ว่าเขาเข้ามาดูอยู่ข้างนอกแต่บางคนเขาที่เขาไม่กลัวเขาก็เดินเข้ามาเขาก็ไม่ได้ทำอะไรหรอก
อืม อืม
ถ้าไม่มีลูกก็ตอนท้องๆไม่ทำอะไรเลย
ใช่ค่ะโหแต่ความยาวของเขานี่แบบ
เชื่อง จ้ะยาวยาวมาก
ดูบ้านตูดดูแบบลักษณะแบบอืม
<laughs> สวยเนี่ยก็สวย
สวยสวยสวยค่ะสวย
จ้ะลูกไอ้ปานสุริน
อืม
พี่ไอ้ปานเงิน
อืม
ปานเงินของเสียเบิร์ตอ่ะ เนี่ย ก็นี่เนี่ยก็ท่านรองเนี่ยแกรู้ประวัติแกก็เลยบอกว่าให้เอามาเหอะ
อืม
ดี
ดีค่ะหนูก็ว่าหนูขนาดหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องควายหนูยังมองว่าโอเคกับตัวนี้เลยอะค่ะคือแบบว่า
<laughs> แต่ว่าที่เอามาเนี่ยไม่ใช่ลักษณะนี้
อืม
เป็นลักษณะโน้น
อ๋อ
ลักษณะผอมแบบนั้น
อย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
จ้ะ ไม่ใช่ลักษณะนี้
โอ้แสดงว่าป้าเลี้ยงถูกโฉลก
ป้าแก้วเรียกขึ้น
<laughs> ป้าเลี้ยงถูกโฉลกกับเขามากเลยอะเต็มทุกอย่างเลยอะค่ะคือเต็มแบบว่าสวยอะ
ก็บางทีบางคนมาบอกอ้าวยังไม่คลอดลูกอีกเหรอบอกไงนะคะลูกเขาต้องไงบอกงั้น
โอ้ใช่หนูยังคิดว่าเขาท้องหนูยังคิดว่าเขาท้องเหมือนกันค่ะป้าเออ
<laughs> ยังไม่ได้ท้องเพราะว่ามีลูกตวงเขาก็จะขยายทิ้ง
อืม
พอมีลูกตวงขยายทิ้งอะไรเงี้ยเนาะ
อืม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 
พอตอนแรกก็ไม่ใหญ่ขนาดนี้หรอก
อืมอืม
ที่มาเพราะเขาเพิ่งได้ลูก2 ตัวใช่ไหม
ค่ะ
พอมาลูกที่3ลูกที่4ที่5มันก็ขยาย
อืม ลูกเขาก็ใหญ่อะค่ะป้า
ลูกเขาใหญ่
ใหญ่เหมือนกัน
ลูกเขาดูท้ายนะท้ายสวย
ใช่อยากจับเหมือนกันกลัวเขาดีด
สวยมาก <laughs> ไม่ดีดอ่ะไม่ดีด ลูกไอ้เบิ้มพันล้าน
<laughs> อืมใหญ่มากเลยอะ
ลองผสมดูแต่ใส่เจ้าเงินก็ดีนะเนี่ย ลูกเจ้าเงินก็ออกหมด
ก็คือท้องต่อไปนี่คือรอยเขาเป็นสัตว์ก็จะใส่เจ้าเงินเหรอคะอ๋อ
จะใส่เจ้าเงินเจ้าเงินอุทัย แต่ก่อนนี้ก่อนจะเบิ้มพันล้านก็ใส่เจ้าเงินอุทัยก็ดี
อืม
แต่ตัวเมีย
เอาก็ อ๋อคือก่อนที่จะมาเบิ้มพันล้านก็ใส่เงินค่ะก็แสดงว่าตัวใหญ่มากเลยสิคะป้าอ๋อ
ใส่ ใหญ่ใหญ่สวยแล้วเดี่ยวเดี่ยวอย่างนี้แหละอย่างแม่เขาเงี้ยยาวแบบนี้แต่เขานะเขาไม่อย่างนี้เขาแบบพ่อเลย
อืม เขาจะบานหน่อยเอออืมอืม
เขาแบบเจ้าเงินเลย นั่นเนี่ย
สวยสวย
ให้ลูกดีทุกตัว
โอ
แล้วเขาไม่มีติดเลยไม่มีติดไม่ต้องกลัวว่าจะติด
้ แสดงว่าลูกตัวนี้ที่เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะคือราคาก็ประมาณ300,000อัพ
กว่า
กว่าใช่ไหม400,000
400,000 500,000 อะไร
โอ้ พระเจ้า
มัน ถ้า
ก็อย่างว่าเนาะมีของดี
เราเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้สักปีหนึ่งอะ
ค่ะ
ครึ่งล้านก็ขายได้
อืมมีของดีอยู่ในตัวของเราอยู่ในตัวของเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะหาพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์ก็ดีแม่พันธุ์ก็ดีส่งลูกดีอีกต่างหากใครๆก็ต้องเอาไปเป็นแม่พันธุ์เนาะค่ะป้า
500,000 อ่า อ่า เนี่ยตั้งแต่เขามาอยู่เนี่ยเพิ่งได้ลูกตัวผู้2 ตัวเนี่ย
อืม
4 ตัวนั่นตัวเมียหมดเลย
มาอยู่กับป้ากี่ปีนะคะ
มาอยู่ได้ ประมาณสัก 3-4 ปีเลย
สาม อืมให้เพศเมียเยอะแสดงว่า
จ้ะ ให้แต่ตัวเมีย
เนาะ
จ้ะ
โหป้านี่สุดยอดเลยอ่ะไม่ต้องมีหลายแม่แต่ให้ส่งลูกดีเนาะเท่ากับว่า
ประมาณ จ้ะให้ส่งลูกดี
ใช่ต้องแบบว่า
ให้ส่งลูกดีก็
ให้ยิ่งให้เป็นเพศเมีย
เพศเมีย
ถือว่า
มันก็ราคามันก็ไปเยอะ
ไปเยอะไปเยอะยิ่งได้สายพันธุ์ยิ่งได้โครงสร้างแม่ที่ดีพ่อที่ดีอย่างเงี้ยหนูมองว่าราคามันไม่อย่างน้อยไม่
จ้ะ
เนาะราคากลางๆก็ประมาณ3อัพเนาะอะไรเงี้ยคือแบบไม่ต้องคิดเยอะราคากลางๆอะไรอย่างเงี้ยอื
จ้ะสาม จ้ะ ได้ประมาณนั้น
มดูลำตัวเขาเต็มมากเลยอ่ะ
<laughs> จับได้
จับได้ไหม
แค่เขาเป็นแบบว่า คนเยอะๆเงี้ยช่วงแรกอาจจะฟึดฟัดหน่อยอะไร
แล้วตอนเนี้ยครับ
อืม
ได้จับได้
จับแล้วนะ
ได้เป็นไรไม่ต้อง
เต๋อชอบมากเลยอ่ะ
<laughs> ชอบไหมล่ะ
สวยอ่ะ
เอาลูกน้ำจับดีจับแล้ว
สวย สวยจริงๆเลยเคยขี่ไหมลูกน้ำเคยขี่ไหมลูก
อันนี้ขี่ไม่ได้
อ๋อไม่ให้ขี่อ๋อ
อะ มีตัวนี้ตัวเดียวที่ขี่ได้
เหมือนเขาท้องจริงเลยนะเนี่ย
<laughs>
แม่อย่าไปจับท้องเขา
เหมือนเขาท้องอ่ะ
เพราะว่า <laughs>
ท้องอ่างมากเลยเหมือนหนูนึกว่าเขาท้องประมาณ4-5 เดือนนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ได้ผสม
เออ อย่างนี้ป้าก็แบบว่าสมมุติว่าถ้าหมดแบบว่าก็คือแบบว่าอย่างนี้จะหาแม่พันธุ์มาเพิ่มอีกไหมคะ
ก็เดี๋ยวจะหาเพิ่มอีกสักแม่นึง
อืม
หาเพิ่ม
ก็เล็งๆไว้ไหมคะหรือว่าลองถามท่านผู้กำกับรองผู้กำกับ
ก็ เดี๋ยวต้อง ไปเจอตรงไหนต้องถามเขาดูก่อน
อื
ว่ามันใช้ได้ไหม <laughs> ใช้ได้ไหมอะไรเงี้ยเนาะ
มเนาะมีกูรูอยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ยสบายสบาย เอ อ นั่นแหละ
นี่อย่างตาเราบางทีเราก็ว่าดีอะไรเงี้ยนะ เอามาก็มันบางทีมันมาเตี้ยมาอะไรซะอีกอะไรเงี้ย
เขาไม่ดี
มาเตี้ยมาต่ำอะไรเงี้ยนะ
อืม จริงๆนะหนูว่าในการซื้อควายนี่ก็ต้องหาแบบที่ปรึกษาที่ดีนะปรึกษาที่ดีแล้วต้องมีความรู้ต้องแบบ
อ่า นั่นแหละ
ทุกอย่างอ่ะคือมองลักษณะควายที่แบบออกด้วยอะไรด้วยอะค่ะ
นั่นแหละ เขา ก็แนะนำเนี่ยแนะนำทุกอย่าง
อืม สำหรับวันนี้นะคะคุณแม่กับน้องเต๋อนะคะต้องขอขอบคุณป้าแจ้วมากเลยค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็น้องน้ำด้วยนะคะที่มาเป็นแบบว่าแขกรับเชิญของพี่เต๋อว่า
จ้าขอบคุณจ้า
และท่านใดนะคะสนใจนะคะบ้านควายบ้านควายงามนะคะหรือว่าอาจจะมาดูควายของป้าแจ้วได้นะคะติดต่อได้ที่ไหนคะป้าแจ้ว
อเบอร์โทร 062 929 8129จ้ะ
นี่นะคะ คุณแม่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ให้แล้วนะคะ สามารถโทรมาติดต่อได้ตลอดเลยใช่ไหมคะป้าแจ๋ว
จ้าได้ตลอดเลยจ้ะ
แล้วก็มาดูควายของป้าแจ๋วได้ถึงที่ได้เลยนะคะ
จ้าจ้าได้จ้ะ
ป้าแจ๋วจะอยู่ทุกวันไหมคะป้า
ได้ทุกวันจ้ะ
อยู่ทุกวันก่อนมานะคะรบกวนโทรมาก่อนนะคะป้าแจ๋วจะได้เตรียมตัวนะคะ
จ้า
ในการที่จะ รอต้อนรับนะคะ ผู้ที่จะสนใจนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
จ้า
คุณแม่น้องเต๋อแล้วก็ป้าแจ๋วแล้วก็น้องลูกน้ำขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่ะ บ๊าย
ะ
ะ
บาย
บาย